โดมินิก โซบอสไลพูดถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงชอบสไตล์การเล่นในยุคของอาร์เน่ สล็อตมากกว่าในยุคของเจเกนครอปนะ อะไรยังไงปังไม่หยุดลิเวอร์พูลเฮสนั่นรับห้าข่าวดีที่แฟนหงตั้งตารอคอยมาอย่างยาวนาน เอาแล้วตุลาคมนี้เรียกว่ามหาโหดเปิดห้าเกมแดงเดือด ลิเวอร์พูลหลังพักเบรกทีมชาตินะ เอาแล้วยังไงอนาคตตัวหลักลิเวอร์พูลใกล้จะได้โอเคต่อสัญญากับควอนซาแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของดอมนะฮะโดมินิก โซบ็อกสไลด์กองกลางรูปหล่อวัย ยี่สิบสาม ปีของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดซึ่งถือว่าเป็นแง่มุมที่น่าสนใจหลังจากที่ตัวของเขานั้นเป็นผู้เล่นที่มีจุดกำเนิดมาจากยุคของเจเกนครอฟเพราะเป็นคนที่ซื้อตัวเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่ทว่าโซบ็อกสไลด์เองกลับแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมในยุคของอาร์เน่ สล็อตและก็ได้กลายเป็นผู้เล่นตัวหลักในทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งโดมินิก โซบ็อกสไลด์ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ในรายการ Men of Brother ของฮังการีหลังถูกดำเนินรายการตั้งคำถามบอกว่าความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างระบบของเจเกนครอปกับของระบบของอาร์เน่ สล็อตนั้นคืออะไรกันแน่และตัวของเขาก็ชื่นชอบระบบของกุนซือคนไหนมากกว่ากันโดยโซบ็อกสไลด์ก็ได้ตอบคำถามดังกล่าวนี้ในแบบที่อยู่อยู่เป็นนะฮะโดยอธิบายบอกว่าผมคิดว่าผมชื่นชอบสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลในยุคปัจจุบันมากกว่านะ การที่มีอาร์เน่ สล็อตมาเป็นผู้จัดการทีมนั้นสำหรับผมแล้วมันทำให้ตัวของผมนั้นมีสมาธิมากยิ่งขึ้นและผมดูสงบมากยิ่งขึ้นลิเวอร์พูลทีมนี้มีผู้เล่นยอดเยี่ยมมากมายและผมก็ดีใจที่ได้เป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมและเมื่อพูดถึงสไตล์การเล่นโดยรวมนั้นมันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนในยุคของเจเกนครอฟทุกคนในทีมมีหน้าที่เดียวกันก็คือต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะแย่งบอลจากคู่แข่งกลับคืนมาให้ได้เร็วที่สุดและเมื่อแย่งบอลได้แล้วผู้เล่นตำแหน่งกองกลางและก็กองหน้าทุกคนจะมีหน้าที่ต้องวิ่งไปที่หน้าปากประตูคู่แข่งแบบที่เรียกว่าไม่คิดชีวิตเพื่อที่จะรอให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่ด้านหลังเปิดบอลมาให้ซึ่งนั่นก็คือปรัชญาของเจเกนครอฟแต่สำหรับในยุคของอาร์เน่ สล็อตนั้นก็คือเขาคือผู้เล่นคนที่คุมพื้นที่ล้อมคู่แข่งและก็ช่วยกันกดดันรอให้คู่แข่งเปิดบอลออกมาจากตัวและเราเองนั้นก็คอยตัดบอลในจังหวะนั้นแน่นอนว่ามันเป็นผู้เล่นทุกคนที่มีเวลาคิดมากขึ้นและก็บอกได้เลยนะว่าต้องทำอะไรในสเต็ปถัดไป และไม่ใช่การไล่ล่าบอลแบบที่ไม่คิดชีวิตเหมือนในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้รวมความแตกต่างของเราก็คือเราครองบอลได้มากขึ้นและก็ตัวของผมเองนั้นก็ชอบสไตล์การเล่นที่แบบนี้เป็นอย่างมากเพราะผมมีเวลาคิดและก็มองหาเพื่อนร่วมทีมทั่วทั้งสนามได้แต่ถ้าในยุคก่อนเมื่อผมเห็นใครอยู่ตรงหน้าผมผมก็จะต้องรีบส่งบอลไปทันทีเพราะในยุคก่อนนั้นเราเน้นไปที่การเคลื่อนบอลเข้าสู่โซนพื้นที่ รอบประตูฝั่งตรงข้ามให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่คู่แข่งจะได้ไม่ทันตั้งตัวในครั้งนี้แน่นอนว่าผมลองมาหมดแล้วทั้งแผนการเล่นของอาร์เน่ สล็อตและก็เจอร์เก้นคล็อปแต่ว่าสิ่งที่ผมยืนยันได้ตอนนี้ก็คือผมชื่นชอบสไตล์การเล่นในยุคของอาร์เน่ สล็อตมากกว่าเพราะผมได้เป็นตัวของตนเองมากกว่านั่นเองและตอนนั้นผมก็กำลังสนุกกับฟุตบอลที่ลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน อะไรยังไงเมื่อสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันข่าวเลยนะว่าทางด้านของลิเวอร์พูลเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับจาเรลคอนซาด้านโกนาเต้ ฟานไดค์และก็เทนอ่าและก็ซาร่าสโมสรก็เปิดการเจรจากันแล้วโดยงานนี้เจมส์เพียสจาก The Atlantic และก็ฟาบิชิโอ โรมาโนออกมารายงานตรงกันเลยนะว่าจาเรลคอนซาเตรียมจะจดปากกาในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูล โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของคอนซ่านั้นจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะฮะ และการตอบตกลงระยะเวลาในครั้งนี้จะทำให้เขาเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าเดิมในครั้งนี้ โดยในรายของทางด้านอิบราฮิมาโกนาเต้นักข่าวทั้งสองท่านเองนั้นรายงานตรงกันอีกนะว่าบอร์ดบริหารของแดนลิเวอร์พูลทำการเปิดฉากการเจรจากับนักเตะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนสามแข้งตัวหลักอย่างทางด้านของเฟอร์จิลฟานได Mohamed Salah และก็เชนอเล็กซานเดอร์อาร์โนก็มีนักข่าวจากเดอะไทม์นะฮะอย่างพอลจอยออกมาอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังโดยการรายงานข่าวนักข่าวท่านนี้ระบุถึงแม้ว่าสโมสรและก็ตัวนักเตะจะยังไม่เข้าใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกันได้แต่ยืนยันได้เลยนะว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มคุยสัญญาฉบับใหม่กับตัวแทนนักเตะในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อะไรยังไงแฟนบอลลิเวอร์พูลเตรียมที่จะส่งกำลังใจช่วยทีมรักแบบสุดนะฮะสลิมทิ่มประตูเพราะว่าโปรแกรมหลังพักเบรกทีมชาติบอกได้เลยนะว่าหงแดงหนักหนาสาหัสในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ โดยงานนี้ลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะพบกับโปรแกรมสุดโหดหลังช่วงพักเบรกทีมชาติโดยงานนี้ถือว่าเป็นบทพิสูจน์สำคัญบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลนั้นจะยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปในครั้งนี้ได้หรือไม่หลังจากที่ผ่านไปเจ็ดเกมในลีกอาร์เน่ สล็อตกุนซือชาวดัตช์สามารถนำเดอะเรดก้าวขึ้นไปเป็นจ่าฝูงด้วยการเก็บไปได้ทั้งหมด สิบแปด แต้มนำหน้าเบอร์ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าในครั้งนี้หนึ่งแต้ม โดยอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลต้องเตรียมพบกับโปรแกรมหลังแบบโหดนะฮะหลังจบพ่วงพักเบรกทีมชาติโดยเริ่มตั้งแต่การรับมือสิงห์การนำเชลซีรวมทั้งยังมีแมตช์ต้องไปเยือนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยนะฮะและก็สองแมตช์อันตรายที่ต้องพบกับทางของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทั้งในลีกและก็กับคาราบาวคัพโดยห้าโปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลหลังจบช่วงพักเบรกทีมชาตินั้นก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมพบเชลซีในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันที่ สิบสาม ตุลาคมพบแอร์บาไลซิกนัดเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมพบอาร์เซนอลนัดเยือนในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันที่ สามสิบ ตุลาคมพบไบรตันนัดเยือนเกมคาราบาวคัพ และก็วันที่ สอง พฤศจิกายนพบไบรตันนัดเหย้านะฮะในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชาวอิตาเลียนระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลเองนั้นใกล้ที่จะได้บรรลุข้อตกลงกับทางด้านของจาเรล ควอนซาเรื่องการต่อสัญญาแล้วแถมยังเริ่มคุยเรื่องสัญญากับทางด้านของอิบราฮิมา โกนาเต้ในครั้งนี้กันอีกด้วยลิเวอร์พูลใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงเรื่องการต่อสัญญากับจาเรล ควอนซากองหลังดาวรุ่งของทีมแล้วต้องการจะมาเปิดเผยโดยที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังนะฮะซึ่งงานนี้คอนซาเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเจ็ด โดยถึงแม้ซีซั่นนี้เขาเพิ่งจะได้ลงเล่นไปเพียงแค่ สอง นัดจากทุกรายการ แต่ทีมก็ยังคงมองว่าแข้งวัยสิบแปดรายนี้จะเป็นกองหลังตัวหลักของทีมในอนาคตได้ซึ่งโรมาโน่ก็บอกว่าคอนซาตอบตกลงที่จะอยู่กับทีมไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วทำให้ตอนนี้เหลือแค่การคุยเรื่องสัญญาให้ลงตัวในครั้งนี้เท่านั้นแถมเขาได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นอีกด้วยโดยเป็นที่เชื่อกันนะว่าทุกวันนี้เจ้าตัวรับเงินอยู่ที่สัปดาห์ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทซึ่งโรมาโน่ก็เสริมนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดการเจรจานะฮะต่อสัญญากับอิบราฮิมา โกนาเต้กองหลังอีกคนเช่นเดียวกันหลังมองว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์โดยคาดการณ์กันว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะโกนาเต้มีความสุขมากๆเลยนะกับการเล่นให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลในครั้งนี้ อาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลระบุถึงเป้าหมายปัญหาการบาดเจ็บของอลิซงหลังนายทวารทีมชาติบราซิลถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมตช์บุกไปคว่ำคริสตัลพาเลซ หนึ่งต่อศูนย์นะฮะขณะที่ทางด้านของฝั่งเฟอร์จิลฟานไดค์กัปตันทีมบอกว่าบาดเจ็บอาการบาดเจ็บของเขาดูไม่ค่อยดีเลยหงส์แดงลิเวอร์พูลออกไปคว้าสามแต้มที่เซลเฮิร์ฟพาร์คได้ประตูโทนของจิโก้โชตานาทีที่เก้าแต่ว่าท้ายเกมขณะที่เหลือเวลาอีกเพียงแค่สิบนาทีอลิสซง เบ็คเกอร์ทรุดลงไปนั่งและก็หนีไม่พ้นต้องเดินออกจากสนามให้วินเทสรัฟยารอสเฝ้าเสาแทนเนื่องจากว่าเควินเคเรเฮอร์นายทวารมือสองป่วยไม่อาจจะเดินทางมากับทีมได้ซึ่งต่อปัญหาของอลิซงกุนซือชาวดัชก็บอกว่าอาจจะเป็นอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซึ่งนอกจากเขาจะพลาดในเกมทางในด้านในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วหงแดงก็จะขาดเขาเช่นกันหลังจากที่พักเบรกทีมชาติในครั้งนี้เรายังไม่รู้ชัดเจนนะว่าเกิดอะไรกันขึ้นแต่มันหมายความว่าเขาต้องเดินออกมาแบบนั้นเขาจะไม่ได้เล่นให้กับบราซิลและผมคาดการณ์ว่าเขาจะไม่อยู่ในทีมของเราในเกมเหย้านัดกับนักของเชลซีวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมสล็อตได้เอ่ยนะฮะ โดยมันน่าจะต้องใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ผมคาดกันว่าอย่างนั้นผมคิดว่าเขาเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังชัดเจนแล้วว่าอาริซงเป็นมือหนึ่งของเราและก็เป็นนายทวารที่เรียกว่าดีสุดในโลกมันแย่เสมอเมื่อเขาเจ็บไม่ใช่เฉพาะตัวของเขาเองแต่รวมไปถึงทั้งทีมด้วยซ้ำไป ข้อดีของทีมของเราก็คือมีตัวเลือกในทุกๆตำแหน่งไม่เฉพาะกับผู้รักษาประตูเรานั้นมีตัวเลือกที่สอง สองที่ดีเช่นเดียวกันเควินก็แสดงให้เห็นแล้วว่าในช่วงซีซั่นนี้เขาพาเป็นมือสองที่เล่นได้ดีเขาป่วยนัดเมื่อวานนี้แต่น่าปลื้มใจนะที่ในทวารมือสามของเราเนี่ยสามารถพาทีมคว้าผลลัพธ์ได้ด้านฟานไดค์กัปตันทีมของแดนลิเวอร์พูลได้เอ่ยทำนองเดียวกันบอกว่าอาการบาดเจ็บของอลิซงนั้นดูไม่ดีเลยมันน่าจะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซึ่งรบกวนเขามาก่อนหลังจากที่ฟื้นตัวกลับมาได้แล้วในขณะนี้และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ